เหาะลงผืนคีรีเชิงบรรพตา วิรุญจำบังอสุราเขาทำทองพ่องอำไพ พลางพันแปลแลไปเห็นนางหนึ่ง ร่างวรนุชสวยสุดซึ้งตรึงหทัย จึงคลาใครเขาไปนั่งเตียงเคียงกันยา แล้วพระจอมอสุรากะแอมไอ ให้ได้ยิน
ฝ่ายชมชายวานรินได้ยินเสียง เห็นอสุรีเลียบเคียงเข้ามานั่งไกล ให้ตระหนกตกใจเป็นหญิงนัก คอยข่มใจกล่าวไทยทักไปทันที ว่าดูกระอสุรีนี้ชื่อไรไปไหนมานี่ขาท่าน
อ๋อ พี่นั้นหรือชื่อวิรุญจำบัง พี่อยู่ยังนักคราจารึก ทศกัณฐ์เจ้าลงกา มีข้าศึกมาประชิดติดบุรี จึงหลอกใช้ ให้ตัวพี่ ออกไปรบ กว่าจะรู้คดี ว่าเป็นพระตรีภพ ก็เกินแก้ ด้วยโยธาพากันพ่ายแพ้ ลงวอดวาย นิลพาหุอาชาก็มาตายด้วยสินสอน พี่จึงผูกภาพยนตร์เข้าต่อกรรับหน้าไว้ แล้วหลบหลีหนีมาใน คัดขนาน จนมาประสบพบนงครานสถานี เจ้า กันดาโปรดได้ปราณีกับพี่ยา ขอซ่อนอยู่ในคูหาสักราตรี
เทพวานรินทร์ฟังคดีวจียักษ์ ชมเฉลาเยาวลักษณ์ก็จำได้ เดิมพระอิศวรทรงทราบไว้ ได้ไขขาน ถึงวิธีที่จะกลับคืนสถานวิมานทิน สมหทัยพลางนางวานรินทร์เสแสงแกล้งปราศัย ท่านจะอยู่ที่นี่คงไม่พ้นภัยในความผิด หากรักตัวกลัวชีวิตจะปลิดปลง รีบใครคลามุ่งหน้าตรงไปนาที สีทันดร ใช้ปัญญาหาทางซ่อนณที่นั้น
วิรุณจำบังฟังสาวสวรรค์จำนั่นจ้า สำคัญผิดคิดว่ากัญญาวังปราณี จึงมีวาจาพาที ว่าน้องรัก ที่เจ้าบอกพี่ นี้ดีนักพี่ จะขอจร แม้นบุญช่วยไม่มวยมอนพี่จะกลับมา ว่าพลางทางใครคลาออกจากคู่หาหิน มุ่งตรงไปในทิศทักษิณด้วยฤทธา บัดนั้นเชิด